สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุสุขคนนะครับ กับบรรยากาศฟ้าครึ้มฝน พรำพรำ หลังจากพายุ ลูกใหญ่มาก ก็นำ หมู่บ้านหนองกูใกล้ๆกับบ้านแพงใกล้ๆกับบ้านพักนะครับ ผลปรากฏว่าน้ำมาก ได้เครื่องสา เพียงข้อพอดี นะครับ เหลืออีก พอน้ำประมาณ4 เมตรแล้วได้ อันสาเลึกประมาณ4 เมตรได้น้ำได้ประมาณ2 เมตรแล้ว2 เมตรหรือว่าหลายกว่านั้นหรอวะ ก็เลยว่าสิมาลองปล่อยปลา คลิปนี้จะถ่ายไว้คือ อยากรู้ว่า ตอนกินอีหลีนี่ ปลามันสิย่างหลายปานใดครับ ซื้อปลาในราคาประมาณ ราคา5 ถุง200นะครับปลานิล รอบนี้จะถ่ายอันสิ ลงแต่ปลานิลก่อนแต่ว่าคันได้ปลาใดมากก็สิถ่ายลงถ่ายให้พี่น้องลงเบิ่งเรื่อยๆครับ ตาม กาเกณฑ์แล้วก็ประมาณหนึ่ง เท่าใดล่ะ50 30ได้บ่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 6ประมาณ30ตัว30ตัวนี่ ถุงละ50 บาทจักบ่ถือว่าแพงดอกเพราะว่าบ่เฮาเลี้ยงบ่เป็นเนาะบ่รู้จัก แต่เลยว่าสิลงแต่ปลานิลก่อน นะครับบ่รู้ว่าการปล่อยปลาเนี่ยปล่อยแบบใดก็เอาลงสาแล้วก็แล้วแล้วเนาะพี่น้องสิว่าจั่งใด ครับลงเลยเอาไปบัดนี้ เอาไป <laughs> ปลา เพิ่นว่าให้ มัน ปรับอุณหภูมิจักหน่อยนะครับ แต่ว่าที่จริงกับ ปล่อยลงเลยก็ได้ ตามหลักตามที่อ่านนะ ในอัน ปล่อยลงอ่างลงหยัง ให้มัน ปรับอุณหภูมิ แต่ว่าตามที่ค้ำเบิ่งแล้ว ค้ำเบิ่งกับอันถุงทั้งในกับทั้งนอก ว่ามันบ่เลื่อนกันนะครับ คลิปสั้นๆพี่น้อง ไปเด้อบาด น้ำมันเกิดเขาจะว่าปล่อยได้ก็ปล่อยเนาะ จักมันสิยั่งส่ำใด 1 ถุง 3 55ประมาณ100 กว่าตัวพี่น้อง ตั้งเอาส่ำนี้ซะก่อนเพราะว่า รอบหน้าสิเอาใหม่เฮาต้องรัดเอาดิ รัดเอาว่า หาเทียมันได้ถือกว่านี้นะ แต่ว่าเฮา ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเฮาต้องขอเบอร์โทรเพิ่นไว้พร้อม เจ้าใดมาคือต้องขอไว้ นะครับ ขอไว้ขอไว้ เพื่อว่า หาเทียได้ถือเฮาก็สิโทรหาเพิ่น นะครับ มันมาเฮ็ดยากเนาะ ถ่ายลำบากหลายพี่น้องเลย เนี่ยถ่ายคลิปผู้เดียวมันจะเป็นจั่งซี้ แต่ของที่ตกสา อัน ทั้งเฮ็ดทั้งจับมัน จับมือเดียวมันก็นอนได้แล้วไปแล้ว เราสิเบิ่งอาการของมันว่า มันสิลอยมันสิฟูบ่ อย่างหน่อยมันก็มีสิ่งมีชีวิต เนาะแต่ว่ามีเต่าหรอวะปลาสิยั่งบ่บู อ่ะ ตกประมาณ150ตัว รอบนี้150ตัว นี่ นะครับ ผักเกษตรน้ำก็กำลังงาม ที่จริงมันก็ยืดยาวกว่านี้หรอก บัดนี้น้ำมันไหลลงมา น้ำมันท่วมมันขึ้นมาน้ำบ่ทันนะ มันก็เลยเป็นแบบนี้150ตัวแล้วเขาก็มาเบิ่งว่า พูนฮอดยามกินยามหยังมันสิเหลือหลายปานใดนะ ถ่ายไว้เป็นหลักฐานนะครับ เดี๋ยวรอบหน้ามาอีกก็สิถ่ายอีกคือเก่า โอเคครับ มาเบิ่งพี่น้อง อันนี้พี่น้อง ตัวดอนน้อยๆ นั่นก็เป็นหน่วย เป็นนั่นดอกแคพันธุ์เตี้ยใหญ่เต็มที่เลยนะครับ เอา คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง สวัสดีครับ